การเดินทางของงานพุทธศิลป์ งานพระพุทธรูป จากประเทศเนปาลเมืองปาตันนะคะก็เดินทางมาถึงเมืองไทยเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเต็มพื้นที่ของ stupa เลยนะคะก็งดงามแล้วก็รายละเอียดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าประทับใจงานมากเลยนี่คือเป็นรอบที่2ที่เรา นำเข้ามานะคะรอบแรกนี่ไปคัดเลือกมาเดินทางไปที่เนปาลเลยเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักนะคะในแต่ละพระองค์มี พระนามว่าอย่างไรนะคะสามด้านบนนี้นะคะก็คือเป็นองค์พระพุทธเป็นองค์พุทธะนะคะซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะสังเกตจากปางมือนี่ก็คือเป็นพระอมิตาภะนะคะนี่ขนาดองค์ไม่ใหญ่นะคะแต่รายละเอียดสวยงามมากนะคะ นี่คือขนาดอยู่ที่7เซนติเมตรนะคะ งดงามนะคะเป็นฐานชุกชีนะคะเป็นฐานบัวชุกชี นี่ สวยงามนะคะ โอเคแล้วก็องค์กลางก็คือพระศากยมุนีพระพุทธเจ้าของเรานี่เองนะคะ นี่องค์ปัจจุบันและ ด้านถัดไปก็คือพระไภสัชยคุรุนะคะนี่เลยมีหม้อยาอยู่ตรงพระหัตถ์ของพระองค์ นี่คือ7เซนติเมตรเดี๋ยวเรามาดูพระมหาโพธิสัตว์กันนะคะโอ้โหต้องบอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะคะมีอยู่9องค์เลยนะคะ ก็เริ่มไล่ลงมาอันนี้จะไซส์เล็กลงมานะคะอยู่ที่6เซนเพื่อว่าเราต้องการที่จะขนาดไม่ใหญ่จะได้ใส่ตรงบัลลังก์ตรงนี้ได้นะคะตรงช่องนี้นะคะโอเคเริ่มต้นจาก องค์นี้เลยนะคะเซนเลสิกหรือว่าพระอวโรติเกศวร โอ้โหนี่ขนาดแบบว่าไซส์6นิ้วนะคะแต่รายละเอียดนี่ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากเลยนะคะถึงแบบต้องสั่งรอบ2ให้ช่างนี่คือแบบ สั่งทำขึ้นมาเลยนะคะ นี่ นะคะ รายละเอียดครบถ้วนแล้วก็องค์ถัดไปนี่ก็คือพระวัชรสัตว์นะคะนี่ ไล่ลงมาเลยนะคะก็ นี่เลยนะคะรอบนี้เราจะมา สั่งคือนำเข้ามาได้ไม่เยอะเพราะว่าด้วยความที่บางทีมีจำกัดเรื่องของน้ำหนักเรื่องของอะไรต่างๆนะคะก็จะมาพระองค์ละสองเขาเรียกว่า รูปลักษณ์ละสองพระองค์ค่ะนี่ก็เป็น พระมัชฌุศรีนะคะ พระพักตร์งดงามนะคะสวยงามนะคะรายละเอียดดีมาก ตรงนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเทียนนะคะเทียนไข นะ เอาออกได้นะคะนี่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาแปรงสลัดปัดออก นะคะ ปัดออกไป โอเคทีนี้ถัดมาโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าชอบตรงที่นี่คือกูรูริมโปเชหรือคุรุปัทมสมภพนะคะชอบตรงที่ว่า ชิ้นของกระทานะคะนี่เลย สวยงามแยกชิ้นได้ด้วยนะคะ ชอบมากเลยนี้ องค์ไม่ใหญ่น่ารักเหมาะมากกับการที่เราจะนำมาตั้งไว้นะคะ โต๊ะทำงาน นะคะก็สวยงามมากเลยนะคะองค์ไม่ใหญ่แต่รายละเอียดดีมากนะคะ นี่ แล้วก็องค์นี้พระอมิตยุทธนะคะ นี่เลยค่ะ ขนาดอยู่ที่6 เซนนะคะ และนี่อันนี้เป็น ไว้ตาลาพระแม่ตาลาขาวค่ะ ท่านใดที่มีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะคะสำหรับพระโพธิสัตว์องค์ไหนก็สามารถนะคะ ทักมาได้นะคะ นี่องค์นี้โอเคเลยนะคะสวยงามนี่คือองค์ท้าวกูเวหรือว่าองค์ซัมบาร่าจัมปารานะคะ นี่เลย โอ้โห รายละเอียดครบสวยงามนะคะนี่ สวยงดงาม นี่เลยและถัดไปนะคะนี่ก็เป็นกรีนทาราพระแม่ตาราเขียว นี่ ครบถ้วน นะคะก็ตั้งไว้องค์เล็กๆน่ารักมากนะคะแล้วก็องค์สุดท้ายโอ้โหองค์สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ชอบนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าองค์สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีกิมมิครายละเอียดของการแยกชิ้นงานนะคะที่ออกมาสวยนะคะแล้วก็องค์นี้นี่รอบที่แล้วก็มีคนถามมาหลายคนเลยนะคะก็คือพระวัชรปาณี นี่เพราะด้วยความที่ท่านมีพระองค์ท่านมีรายละเอียดเยอะนะคะก็เลยต้องมีแยกชิ้นนี่ชิ้นนี้สามารถนำมาถอดได้นะคะ นี่เลย นะคะก็เสียบนำมาถอดได้สวยงามมากเลยนะคะ โอเคเลย นี่ องค์ไม่ใหญ่แต่ว่ารายละเอียดใช้งานรายละเอียดของงานน่าชัดมากนะคะ นี่ค่ะรอบนี้นะคะรอบที่แล้วราคาเนื่องจากหิ้วมานะคะราคาก็จะ ที่แจ้งไปแต่ว่ารอบนี้อาจจะมีปรับเพิ่มเรื่องของน้ำหนักเพราะรอบนี้เรามีการฝากมานะคะมีเสียค่าน้ำหนักมาด้วยก็ เดี๋ยวเราจะแจ้งราคาให้ทราบนะคะท่านที่สนใจตอนนี้ก็คือมีอย่างละสององค์นะคะ นี่ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูในอัลบั้มซึ่งเราก็จะเขียนพระนามของพระองค์แต่ละพระองค์ให้นะคะ ค่ะโอเคค่ะ สามองค์นี้คือซ้ำกันนะคะพระอมิตยุทธ พระวัชรสัตว์แล้วก็พระมัชชุศรี